โอ้โห น้องๆกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยครับผมอันนี้เขาเรียกว่าควายน้ำนะครับโอ้โหลงไปในน้ำแล้วกินหญ้านะครับดูสิครับโอ้โหอร่อยมากเลยครับผมนี่ หน้าแล้งไม่เป็นไรครับผมแต่น้องวัวมากินหญ้าดูครับเดินกินเดินกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับโอ้โหนะครับดูครับมันคงอร่อยน่าดูครับผมนี่ดูคู่นี้มันกินครับโอ้โหจะบัดเอาจะบัดเอาเลยครับ แซ่บบอเขาบอกว่าแซ่บแซ่บอีหลีแซ่บหลายดับดูเดินกินเดินกินเลยครับ นี่ครับผมไม่ร้อนครับผมแช่น้ำแล้วก็เดินกินเดินกินนะครับโอ้ดูครับ นี่นะครับผมนี่อาหารให้เป็นแหล่งอาหารให้สำหรับน้องๆครับท่านผู้ชมครับดูโอ้โหดูไอตัวนี้ครับนี่กินนะครับโอ้ อร่อยจริงๆครับไม่ได้โม้ครับดูครับเนี่ยเดินจบสักรอบหนึ่งก็อิ่มเลยผมว่านะครับดูครับโอ้โหดูครับนี่กินเลยครับโอ้ยตัวดำก็ไม่ยอมแพ้ครับนำก็ก่อนเลยครับโอ้ นี่ฮะจัดเลยครับตัวไหนหญ้าเยอะกินไปเลยครับนี่นี่โอ้โหสุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับสุดยอดครับ นี่กินหญ้าด้วยกินน้ำด้วยอร่อยเลยครับแซ่บอีหลีแซ่บหลายนะครับ จัดไป กินเลยกินเลยครับผม